อนันตราโฮเทลรีสอร์ทสปา อนิสาคลินิก
กลับมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมว่าวันพุธนี้เรามีนัดกับเชฟจากกัวนะใครอยากจะไปเวิร์กช็อปนี้ต้องเข้าไปใน
ใช่ค่ะ
Facebook ของเรานะคะเอาวันนี้นางมาด้วยนี่
ต้องรีบเลยด่วนเลยใช่นางมาเพราะว่าไปปรึกษานางมา
เออเออ
นางไม่ได้ไปปรึกษาเชฟจากัวมา
เออเออ
อยากกินอะไรเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยเชฟบอกได้ได้เดี๋ยวจัดให้เอาเมนูนี้ไปเลย เมนูไก่ทอดซอสบ๊วย ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะ
ฟังดูดี
จี๊ดขนาดไหนค่ะ
ค่ะ
วันนี้ผมมีเมนูไก่ทอดซอสบ๊วยนะครับบ๊วยเนี่ยผมชอบกลิ่นกับรสชาติของมันที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ผมเลยมาทำเป็นเมนูไก่ทอดซอสบ๊วย หน้าตาแล้วก็รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ ครับสำหรับวัตถุดิบในวันนี้นะครับจะประกอบด้วย ตอนนี้เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ สำหรับอกไก่นะครับของเราเนี่ยก็จะเป็นเนื้ออกไก่แบบชิ้นหนาๆนะครับเราก็จะมี มาทำการ การแล่นะครับโดยการผ่ากลาง เราเราผ่ากลางนะครับเราต้องการให้เนื้ออกไก่ของเราสุกง่ายนะครับเราก็จะมีการ หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋า นะครับขนาดหนึ่งนิ้วครับสำหรับอกไก่นะครับที่ได้นะครับเราก็จะหมักใน ชามนะครับของเรา เราจะต้องใส่น้ำมันมะกอกนะครับเพื่อที่จะให้ไก่ตอนเราทอดเนี่ยมีความนุ่มนะครับแล้วเราก็ใส่เกลือครับตามด้วยพริกไทยครับพริกไทยเนี่ยจะช่วยให้ไก่เนี่ยมีกลิ่นนะครับหอมนะครับมากขึ้น แล้วเราก็ คลุกเคล้านะครับให้เข้ากันสำหรับไก่เมื่อมีการหมักนะครับแล้วเราเราจะทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีครับครับสำหรับตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำซอสบ๊วยกันนะครับการทำซอสบ๊วย นะครับเราจะใช้ตัว กระชอนนะครับเพื่อที่จะเอาเนื้อบ๊วยเนี่ยออกมาจากเม็ดครับ แล้วก็ใส่เนื้อบ๊วยครับการยีเนื้อบ๊วยนะครับในกระชอนจะทำให้เนื้อบ๊วยเนี่ยครับมีความละเอียดไม่เป็นเปลือกบ๊วยของเป็นเศษบ๊วยนะครับแล้วเราก็เติมน้ำของน้ำบ๊วยนะครับไปด้วยคราวนี้ในการทำซอสครับเราจะทำซอสนะพร้อมๆกับการ ทอดไก่ครับครับตัวหอมนี้นะครับเราจะผัดไปคู่กับเนยครับเพื่อที่จะให้ได้กลิ่นหอมของเนยแล้วก็ตัวหอมนะครับตามด้วยน้ำมันมะกอกครับสำหรับกระทะนี้นะครับน้ำมันนะครับร้อนแล้วเราก็จะใส่น้ำมันพืชครับเพื่อที่เราจะทอดไก่ที่เราหมักไว้เมื่อห้านาทีที่ผ่านมาครับตอนนี้กลิ่นนะครับมันเริ่มออกมาแล้วนะครับตอนนี้ในขณะเดียวกันเราจะเอาไก่ครับใส่ไปตอนที่น้ำมันกำลังร้อนๆครับ ไก่เนี่ยเราก็จะใส่ น้ำมันนิดหน่อยครับไม่จำเป็น จะต้องมาก จากนั้นครับหอมของเรานะครับเริ่มเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีเข้มๆแล้วนะครับเราก็จะใส่วัตถุดิบหลักของวันนี้นะครับก็คือบวยดองครับสังเกตว่านะครับเราใส่ บวยดองนะครับไปสีมันจะออกเปลี่ยนเป็นสีม่วงๆเพราะว่าบวยเนี่ยไปกัดตัวเปลือกของหอมนะครับสีมันเลยเปลี่ยนไป สำหรับไก่นะครับเราก็จะทอดไปเรื่อยๆแต่เนื้ออกไก่เนี่ยสีมันจะเป็นสีขาวนะครับสุดท้ายเนี่ยเราจะโรยน้ำตาลเพื่อเปลี่ยนสีมันให้เป็นสีน้ำตาลออกแดงๆนะครับ ครับสำหรับตอนนี้บ๊วยเรานะครับสีนะครับออกเป็นสีม่วงแต่จะมีความเค็มแล้วก็เปรี้ยวมากครับฉะนั้นเราก็จะต้องตามด้วยน้ำตาลทรายครับน้ำตาลทรายนะครับใส่จะค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อที่จะให้ไป กลบความเค็มแล้วก็ความเปรี้ยวครับ สังเกตนะครับน้ำตาลเนี่ยจะเริ่มเยิ้มๆนะครับละลายนะครับ ตอนนี้มันกำลัง เข้ากันนะครับเพื่อที่จะให้รสชาติมันกลมกล่อมมากขึ้น รสชาติกำลังได้ที่นะครับเปรี้ยวหวานเค็มครับคราวนี้เราก็จะพักส่วนนี้นะครับไว้ก่อน แล้วตรงนี้นะครับไก่ ของเรานะครับจะมีน้ำมันนะครับเราจะเทน้ำมันออกครับหลังจากเราเทน้ำมันออกนะครับเราก็จะเอาฟักทองนะครับที่เป็นลูกเต๋านะครับหั่นไปเพื่อที่จะให้มันมีความเหนียวครับความเหนียวนุ่มแล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตครับแล้วก็ baby carrot ครับเราจะใส่ไปด้วย เราได้มันฝรั่งหั่นเป็นลูกเต๋าใหญ่นะครับเราก็ใส่นะครับไป ถึงเวลานะครับไก่จะกลายเป็นสีออกน้ำตาลแดงๆครับ คราวนี้เราก็ต้องใช้ตัว บ๊วยครับที่เราเคี่ยวไว้นะครับเราจะเทใส่อย่างช้าๆครับ รสชาติกำลังกลมกล่อมนะครับเปรี้ยวเค็มครับ ต่อมาสุดท้ายครับเราก็จะเอาผักชีนะครับซอยหยาบๆครับไปนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับเมนูไก่ทอดซอสบ๊วยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูที่มีชื่อว่าไก่ทอดซอสบ๊วยจากผมเชฟจากกัวสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไม่รู้นะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงแต่ต้องบอกเลยว่าอร่อยแน่ๆนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากไปชิมแล้วก็อยากไปลองทำนะขอเชิญชวนเลยนะคะกับมินิเวิร์กช็อปกับเชฟจากัวนะคะเพียงแค่คุณเข้าไปตอบคำถามว่าเสน่ห์ของอาหารไทยในความคิดของคุณเนี่ยคืออะไรตอบยังไงก็ได้นะตามใจคุณเลยนะคะเราคัดเลือกมาเพียงแค่ห้าท่านเท่านั้นนะคะที่จะมาร่วมสนุกกับเราแล้วก็มาสัมผัสมาจับมาทบไหล่กับเชฟจากัวของเรานะคะเพียงห้าท่านเท่านั้นนะคะก็เข้าไปตอบคำถามได้ที่ Facebook สวย เฉียบ เนี้ยบ by Post TV นะคะ
เออไป
ต้อง
อืม
นะ
คือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใบ้ละมั้งเพราะว่าวันพุธวันพุธนี่แหละ
ค่ะ ใช
จะได้เจอ่กับเชฟ
อืม
โอ้หือ
อ่ามาดูช่วงต่อไป
ค่ะ
ค่ะ
ช่วง Chicaholic
อ่า ชิคาฮอลิกวันนี้มีอะไรมาฝากคะ
นี่วันนี้มาทั้งทีแล้วค่ะ ต้องมาอัปเดตเทรนด์การแต่งหน้าค่ะ
อ่า
ซึ่งวันนี้ค่ะ
ค่ะ
makeup artist ของเรานะคะคุณฟลุก
ค่ะ
always ฟลุกนะคะ จะพาสาวๆเนี่ยไปเพิ่มลูกเล่นการแต่งหน้าและความสนุกสนานการแต่งหน้านะคะ
ค่ะ อื
โดยการเพิ่มสีสันค่ะ
ม
บนเปลือกตาทำให้ตาของคุณนั้นดูสดใส และที่สำคัญสะกดใจชายหนุ่มค่ะ
ดี
ด้วยลุคแบบ colorful liner เรียกได้ว่าเหมาะกับช่วงซัมเมอร์ช่วงนี้สุดๆค่ะ
ใช่แหละ
เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ท็อปโมเดลมาดีนี่เอง
ค่ะ
สวัสดีครับฟลุกเอาเอฟลุกนะครับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเทรนด์เกาหลีนะครับการแต่งหน้าเกาหลีอีกสไตล์หนึ่งนะครับที่ฮิตกันนะครับก็คือการใช้ liner แบบสีๆนะครับเราชินกันอยู่แล้วนะครับสำหรับการเขียน liner สีดำนะครับสาวไทยผมเชื่อเลยว่า ฝีมือการเขียน liner ไม่แพ้สาวใดในโลกนี้นะครับแต่เราลองนะครับเปลี่ยนมาใช้ liner สีดูนะครับว่า จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับแน่นอนมันต้องดูสดใสซาบซ่าขึ้นแน่นอนนะครับแต่จะใช้อย่างไรให้เหมาะสำหรับสาวเอเชียอย่างเราติดตามกันครับ
Do you know to go go some Milky Way? Since always on the far from crowd. He lived up from the top for the first one. People kept the day he
ครับเรามาเริ่มแต่งกันเลยนะครับหลักนะครับคือว่าถ้าเราให้ความสำคัญกับส่วนไหนนะครับให้เริ่มที่ส่วนนั้นก่อนนะครับคราวนี้เราให้ความสำคัญที่ liner สีที่ดวงตานะครับดังนั้นเราต้องมาเริ่มจากสีนะครับก่อนไม่ยากเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นแบบว่า palette มีหลายสีใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถหาสีเหล่านี้นะครับมันจะเป็นสีเหมือนสี paint ที่ paint ตัวเราได้ paint หน้าได้นะครับ อ่า หลับตานะครับ กรีดเยอะๆเลยนะครับอ่าลืมตาครับเนี่ยหายนะครับปรากฏหายต้องสูงกว่านี้อีกดังนั้นขั้นแรกนะครับคือเราต้องหาเส้นก่อนลืมตาครับเห็นไหมฮะเริ่มเห็นแล้วแสดงว่าโอเคหลับตาครับอ่าลืมตาครับคราวนี้เห็นชัวร์แล้วนะครับโอเคลืมตาตลอดนะครับเนี่ยฮะเราควรจะถ้า liner สีนะครับไหนๆจะขีดแล้วนะครับขีดให้เห็นนะครับขีดไม่เห็นก็อย่าขีดเลยนะครับ อ่าทำเป็นเนี่ยครับเราทำเป็นกรอบก่อนนะครับแล้วก็เติมนะครับสีให้เต็ม เห็นไหมฮะเราจะได้ liner สีแล้วนะครับ แต่สำหรับสาวไทยนะครับ ซึ่งดวงตาเราเมื่อเราใช้สีสดเนี่ยอาจจะไม่เด่นชัดนะครับแนะนำให้ใช้ liner สีดำนะครับขีดตรงขอบตานะครับเพื่อขับให้ดวงตาเราดูชัดเจนขึ้นเวลาขีดขอบตานะครับนอนแปรงนะครับจะช่วยให้การขีดขอบตานิ่งและได้เส้นที่คมนะครับลืมตาครับเห็นไหมฮะสีดำจะช่วยขับสีของ liner ขึ้นอีกด้วยนะครับโอเค นะครับงั้นเดี๋ยวขอเวลาแวบหนึ่งนะครับไปเขียนอีกข้างหนึ่งนะครับ สำหรับดวงตานะครับเมื่อเป็นสีชมพูนะครับหลักการเลือกลิปสติกมีอยู่สองทางเลือกนะครับหนึ่งเลือกในสีเดียวกันนะครับสองเลือกสีที่ตัดกันนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอเลือกที่เป็นสีเดียวกันนะครับมาทาปาก เวลาเลือกลิปนะครับเลือกลิปที่สีแน่นๆนะครับอันนี้ไม่ใช่ลิปกลอสนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่า liquid lip นะครับเป็นลิปแบบเนื้อเหลวนะครับก็จะได้เนื้อสีที่แน่นแต่อยู่ในลักษณะของของเหลวเห็นไหมฮะผมทาแค่รอบเดียวเท่านั้นก็จะได้สีที่เราเห็นตาม เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ การใช้อายไลเนอร์สีๆนะครับเราก็ จุดเด่นจะอยู่ที่ตาและปากนะสำหรับแก้มเราปล่อยทิ้งไว้นะครับเป็นสีอ่อนๆธรรมดานะครับแต่งหน้าตามปกติเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับโอกาสที่ต้องการความแบบว่า เอ่อเปรี้ยวซ่านะครับดูโดดเด่นนะครับลองนำลุคนี้ไปใช้ดูนะครับขอบคุณครับ
และนี่แหละค่ะเป็นทริคใหม่ๆของการแต่งหน้านะ summer นี้แล้วเราควรจะทำอะไรใหม่ๆบ้างนะ
อืม ใช่
หุยผ่าน
อืม
สีสันคือแซ่บมาก
ผ่านสงกรานต์มาแล้วกำลังนั่งคิดธีมอยู่เลยว่าเราจะไปแต่งงานอะไรดีวันพืชมงคล
ใช่ วันไหนดีใช่ไหมคะ
เออ
วันอะไรยังไง
<laughs> จริงๆแต่งได้ทุกวันนะแล้วช่วงนี้เป็นช่วง
ใช่
summer หน้าร้อนไงแล้วสีสัน
ถ
เออ
เนี่ยมันทำให้แบบดูสดใสอ่ะ
ูก ใช
inspiration ขึ้นมา
อืม่
อุ้ยฉันรู้แล้ว
เลย
เทศกาลไหน
จ้ะ อะไร
วันแรงงาน
ไหน
ดีจังเลยอ่ะหยุดพอดีเลยไปเดินห้าง
นี่ ใช่ไหม
ดี
แซบนะ
เออ
รับหน้าร้อนนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะ เข้าไปใน Facebook ของเรานะคะ ไปตอบคำถาม ร่วมชิง ห้า รางวัลเท่านั้นที่จะได้ไปเวิร์กช็อปทำอาหารกับเชฟจากัวดิฉันไปด้วย
ค่ะ
แล้วไปเมาท์มอยกันนะคะ
อืม
วันนี้เรา สาม คนลาไปก่อนพบกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ